ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามรับชมนะฮะ YouTube กันมาลัยแมนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วนะครับมาอัปเดตกันนะ หลายๆท่านนะฮะที่สนใจนะบางทีก็ อาจจะ เคยมีนะฮะเหรียญรุ่นต่างๆนะฮะวันนี้ผมก็เอาเหรียญเก่าๆนะฮะของหลวงปู่แผ้วนะครับเหรียญที่ปี ประมาณ53นะครับก็คือเหรียญโล่นี่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญโล่นะครับที่ระลึก อายุหลวงปู่88ปีนะฮะจะเห็นว่า เหรียญนะครับที่ออกฉลองอายุเหรียญโล่เนี่ยนะฮะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคล88ปีของหลวงปู่แผ้วนะครับ เหรียญนี้ก็จะออกเป็นลักษณะของลักษณะโล่เลยนะครับนี่ฮะ นะครับก็ตั้งแต่จะมีรุ่นจงมีสุขด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะปี 2553 นะครับอายุหลวงปู่88ปีแล้วก็จะมีคงกระพันนะฮะแล้วก็จะมีกำแพงแก้วนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะคือเหรียญโล่ฉลองอายุหลวงปู่88ปีนะครับปี 2553 นะก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะออกจะเป็นเหรียญที่รมดำ เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะต่อโค้ด88บริเวณด้านล่างนี้นะครับ เนี่ยฮะเป็นโค้ด88นะฮะคือโค้ดเดียวกันกับคงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็เป็นการต่อโค้ดลักษณะเดียวกับเหรียญกำแพงแก้วนะครับกำแพงแก้วนะครับนี่ก็ถือว่ารมดำได้สวยนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นเขียนว่าหลวงปู่แผ้วนะฮะหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่จะมีหน้าหลวงปู่นะฮะใบหน้าครึ่งองค์นะครับนี่มีเม็ดตาสวยคมนะจมูกสวยเลยทุกเหรียญนะครับนี่นะครับ ดูนะตัวหนังสือฟอนต์นี่สวยเลยนะครับเป็นลักษณะของการรมดำออกไปทางน้ำตาลนะสไตล์เหรียญยุคเก่าๆของเหมือน เหรียญสไตล์ยุคเก่านะฮะลองสังเกตกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ ดูตัวอักษรนะครับฉลองอายุ วัฒนมงคลนะครับ88ปีนะครับนี่ลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็จะมียันลักษณะ ยันแบบว่าดั้งเดิมนะครับยันดั้งเดิมที่หลวงปู่นะครับ ใช้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเขียนว่า วัดประชาราษฎร์บำรุงนะฮะวัดรางหมันนครปฐมนะครับนี่ก็คือเหรียญโล่นะฮะอายุ88ปีนะครับนี่สำหรับท่านใดนะที่สนใจนะผมว่าเหรียญนี้น่าเก็บนะเพราะว่าฉลองอายุหลวงปู่88ปีเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับที่ออกในวาระหลวงปู่88ปีแล้วเป็นรุ่นที่นะครับ ราคายังจับต้องได้นะครับราคายังจับต้องได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็มีสวยๆมาหลายเหรียญเลยนะครับนี่ ให้ชมนะฮะอันนี้ เลี่ยม พลาสติกกันน้ำนะครับเก็บผิวนะครับ แล้วรอบนี้สวยทุกเหรียญนะฮะเหรียญดีปีลึกนะครับน่าใช้ราคาก็ยัง จับต้องได้นะครับนี่เห็นไหมฮะสวยทุกเหรียญนะครับออกรมดำจะเป็นลักษณะน้ำตาลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะดูหนังสือฮะฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้ นะครับ นี่ฮะ และเหรียญมีหูมีห่วงด้วยครับนะฮะมีหูและมีห่วงนะครับ นี่ผมได้ทำการ เก็บผิวเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้ เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้มีเหรียญดีๆไว้ใช้กันนะฮะ นี่นะฮะหลวงปู่88 ปีถือว่าเป็นอายุที่ เป็นมงคลนะฮะเลข88นะครับแล้วโค้ดเดียวกับคงกระพันนะครับเป็นเหรียญที่ออกปีเดียวกันนะครับกับคงกระพันชาตรีและเหรียญกำแพงแก้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นจงมีสุขนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่พื้นผิวเหรียญนะเนี่ยครับความสวยงามนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะผมมีแบ่งปันนะเอาราคาเหรียญละ600 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งนะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ลากันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ